อะไร อะไรแทงไปจะไปโอ้ยไม่ถึงครับเบอร์เจ็ดโมง ก็ยังเป็นของไพลซีไพลซีเอาบอลลงไปถึงเบอร์เจ็ดของเสียต้องเสียต้องล็อกหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสอง โดนตัดบอลไม่ได้ไพลซีตัดบอลไม่ได้ตอนนี้บอลยังถึงอยู่ที่ กราบซ้ายนะครับ ไพลซีแทงบอลเข้ากลางครับ บอลไว้ของบอลไว้ที่กลางสนามแต่บอลไปทางซ้ายกลางซ้ายโยนแทง ไม่ถึงครับ บอลออกหลังไปตอนนี้มันก็เป็นการครอบครองของเสี่ยต้องสั่งลุยนะครับ เสี่ยต้องสั่งลุยได้บอลกลางสนามครับ แทงบอลมาข้างหน้าไม่ผ่านอะไรสี่อะไรสี่ วิ่งเอาบอลทางกลางซ้ายแทงบอลเข้ามากลาง ยังได้บอลอยู่ครับ ไอซีของบอลหนึ่งสองสามยังติดเสี่ยต้องแทงบอลขึ้นไปทางกลางขวาหลุดออกไป
เกรงใจเลยเอาไหมไปคนละตัวเลย
ไอซีกระชากบอลมาทางกลางซ้ายติดเสี่ยต้องสั่งลุยสกัดบอลจะเป็นของไอซีของบอลอยู่แดนหลังครับ ไปหลัง ไปรายงานตัวด้วยนะครับ น้องนาข้าวมาหรือยังเอ่ย น้องนาข้าว รวมมิตรห้าสองยังไม่มา
เอาแล้ว หน้าบอลพี่บอล
บอลยังเป็นของเสี่ยต้องสั่งลุยแทงบอลเข้ากลาง เสี่ยต้องสั่งลุยนะครับเล่นบอลอยู่
มาหากรรมการตัว
แบ็กซ้ายเบอร์สองตีเข้ากลางบอลนี้กลางขวากลางสนามครับตอนนี้กระชากลบลบผ่านไหมไม่ผ่านครับไหลตีตัดบอลมาได้ไหลตีของบอลนี้กลางสนามค่อยๆลากเลื้อยขึ้นมาลากเลื้อยขึ้นมาลากเลื้อยขึ้นมา บอลแทงไปที่กลางซ้าย โยกซ้าย แล้วก็โยนลูกเดียว ไป ยังครับยังไม่หลุดครับกระชากลงซ้ายแล้วนะวิ่ง ข้างประตู เกือบแล้วเกือบแล้วเอาบอลเล่นเร็วครับเสียต้องสั่งลุยจับบอลได้กลับขวาโยนเข้าบอลขึ้นหลังไปหลังครับส่งบอลมาที่กลางสนาม เออสองในบอลที่มาที่ตามซ้ายตามซ้ายโยกเข้าขวา แต่สั้นๆโยนไปที่ไหนได้บอลโอ้โหมาเร็วเร็วเร็วไปดูมันดูมาเข้าไปซ้ายซ้ายซ้ายโอ้เอ้าโอ้ เก้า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  ไพลเอฟซีนำหนึ่งศูนย์
แม่
เอาละครับ ประตูเกิดขึ้นแล้วหนึ่งลูกความมันก็จะต้องเกิดขึ้นตามลำดับนะครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องสั่งลุยได้เคลียร์บอลเขาบอลคืนหลังครับ บอลอยู่ที่ปิดปีกกลางแทงบอลขึ้นไปมาไม่มาเอาบอลไอ้นี่ตัดบอลได้แล้วไอ้นี่ขอบอลที่กลางเอาขามาขาเดียวยิงจ่ายยิงครับยังติดครับเสียต้องสั่งลุยได้บอลเสียต้องเอาเขาบอลไม่ผ่านอะไรนี่ตัดได้อะไรนี่ เสียต้องสั่งลุยแทงบอลมาที่ขวาโยกขวาลงครับสวยโยนไปบอลยิงบอล เอาบอลไว้ไม่ได้ครับ ประตูได้บอลวางมาที่กลางสนามครับอะไรสีโยกซ้าย แล้วก็กระชากขึ้นไปตอนนี้สี่ต่อสองสี่ต่อสองยิงให้เลยโอ้ข้างทางครับโอ้ยนิดเดียวครับ ลูกตีเลยครับเมื่อกี้ เสียต้องเร็วๆครับ บอลไปที่กลางขวาครับแทงบอลขึ้นไปที่กลางขวาทันไหมเบอร์สิบเบอร์สิบทันครับทันโยนบอลมาบอลไม่ถึงประตูจับไว้ได้ก่อนนะครับ เอฟซีโยนยาวขึ้นมาไม่ผ่านเสียต้องสั่งลุยได้บอล โยนบอลมายังติดพลังเอ้าเสียต้องยังได้บอลอยู่เสียต้องแทงมาซ้ายซ้ายลงไหมลงมาโยก ไม่ผ่านครับไหลสีตัดบอลออกมาได้ก่อนบอลเป็นของเสียต้องสั่งลุย ทุ่มเข้าไปครับ เบอร์เจ็ดได้บอลเบอร์เจ็ดโอ้ยข้อเท้าซ้ายแข็งแรงมากครับบอลข้ามคานไปนิดเดียว
เกมเห็นว่า
ไม่ไม่ยังมีเวลาอีกเยอะ
จะไปกี่โมงครับ เฮ้ย ถ่ายเลย เข้าอีกเหรอครับ
เข้าอีกแล้วหันหลังแป๊บเดียวสองประตูต่อศูนย์โอ้ยคนเดิมแน่ โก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 
เอิ้นพี่เขามาเลย
น้องนาเข้า อันนี้ไพลเอฟซี
ไม่เลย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 ครับจะเข้าแล้วครับจะเข้าแล้ว จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วครับจังหวะนี้ เร็วเร็วสีดำครับยิงไปไม่ค่ะ
เขียนชื่อเล่น เขียนชื่อเล่น
ไม่ผ่านดิ
แล้วก็เบอร์
ยาวมาไม่ครับเฮ้ย
ส่งได้เลยแล้วก็เตรียมพร้อมด้วยจะหมดเวลาแล้ว
ไป ใส่แล้วครับจังหวะนี้
แม่สองเอา
เปิดยาวมามีอะไรบ้างครับส่งให้เสื้อ
ปากกาสามแท่งเข้าไปหมด
เสื้อแดงยังไงเสื้อแดงยังไงจะส่งไหมจะส่งไหมไม่ส่งครับเล่นเล่นยาวครับยิงครับมา
อะไรไหม
ผมเกมกันต่อครับเสี่ยต้องสั่งลุยขอบอลมาซ้ายนะครับแต่พอตอนนี้ เป็น
สองต่อศูนย์ครับ
อะไรสี่ขึ้นนำเสี่ยต้องสั่งลุยสองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้สุดมันเหมือนกันครับแลกกันมันหยดตอนนี้มันยังเป็นของไพลซีกระชากไปทางซ้ายไพลซีกระชากบอลกระชากบอลสามต่อหนึ่งยังไงโอ้ยประตูเซฟไม่ได้ครับสุดยอดโอ้มามา
อ่า
โอนานา
มวย ถ้าได้เห็นยังเหงื่อแตกเลย เนี่ย
โอ้ยเหยียบ
ไม่ได้ลงบ่
หัวแพ้ แพ้แบบพันในฮอนอย่างเลย
อะไรเอฟซีได้บอลยังติดเสี่ยต้องสั่งลุย เสี่ยต้องสั่งลุย บอลเป็นของอะไรเอฟซีตัดบอลได้โยนยิงไกลไหมครับไม่
ยังไม่ทำอะไรก็แพ้ครับ
ตรงกรอบนะครับ
เก่ง
เก่งเกินนะนะ
อืมแฟนคอยหาที่เอง
เสี่ยต้องสั่งลุยเปลี่ยนตัวครับเอาตัวที่เด่นลงมาโย
แม่ง
เปิด
นไกล
บัง
เอาลุดเดียวลุดเดียวลุดเดียว
เฮ้ยไปไป
ข้ามผ่านเลยครับชิปแรงไปนิดนึง ชิปแรงไปครับนิดเดียวนิดเดียว
มันวันนี้เดี๋ยว
ไหลซียังได้บอลครับโอ้ต่อต้นหากยังได้อยู่ครับไหลซีเขาบอลไปขวาเข้ากลางเข้ากรอบเขตแล้วเข้ากรอบเขตแล้วโยนไป
เปิดมาอย่างนี้สวยไหมสวยสวยไหมสวย ไหม
แล้วก็กระโดดขึ้นมาแล้วก็ยังไง
โอ้โห
สามประตูต่อศูนย์นะไพลเอฟซีขึ้นนำเสี่ยต้องสั่งลุย
โอ้โห
เฮ้ยโตโหดด้วยเนี่ย
ตัวโหดของทีมครับ
เล็กพี่กินหนู
ผิวไหวไม่สายน้ำ
โอเคครับ
ไม่มีใครมาแทนเลย
ชนะแล้วนะครับมันยังไม่ตีเลย เป่าอ่ะบอลมันนั้นเสียเด็กสิบสอง ชนะเลยนะครับ โยนแล้วครับจังหวะนี้ ออกครับ มันโดนเตียนหลอกแล้ว เดี๋ยวเจอพี่เตี้ยครับจังหวะนี้ครับเล็ก
บิว ได้สัมผัสบอลครั้งแรกแต่เอาไม่อยู่ครับบอลเป็นของเสียต้องเสียต้องกระชากไม่ผ่าน อ๋อไพลซีตักได้ไพลซีเคาะเบาๆเอียงผ่านสองแล้วยิงไปบอลแล้วยิงเป็นหนึ่งประตูบิวบิวทันไหมบิวทันบิวไม่ทันบอลตอนนี้เป็นของเสียต้องเสียต้องหนึ่งสองหนึ่งสองเอาเสียต้องในบอลกลางสนามจับบอลโอ้ยลูกสามคนครับไปไหวไหมไหวไหม เอาเสียต้องเอาบอลเป็นของไพลซีไพลซีโยกบอลมา บอลยังไม่ขอเสียต้องครับเสียต้องคืนบอลอยู่ด้านหลังแทงบอลไปทางขวาเอาละครับตอนนี้บอลอยู่ที่กลางสนาม กระชากไม่ผ่านไพลซีตัดบอลไปได้ ไพล FC จิ้มลม โอ้ยเตะบอลข้ามเลยครับ หมดเวลา คู่ที่